สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เรามาพบกับคุณวีระศักดิ์โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ วันนี้น่าจะมาในฐานะของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 3 สมัยนะ เพราะว่ามีโจทย์ใหญ่ เรื่องของการท่องเที่ยวไทยนะว่าเอ๊ะนักท่องเที่ยวซบเซามากเกินไปไหม หายไปไหนนะฮะ แล้วข้อที่สำคัญเนี่ยเสน่ห์การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะยังมีเพียงพอหรือเปล่า ที่จะดึงดูดให้เขามาเที่ยวไทยเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับอาจารย์วีระศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับ
ท่องเที่ยวไทยเป็นประเด็นของรอบเดือนนี้
ครับ
แล้วก็ มีคนถามเยอะครับ ว่านักท่องเที่ยวหายไปเยอะไหม
ครับ ครับ
แล้วแต่ความเคยชินเลยครับ
ครับ
ถ้าเทียบแล้วประเทศไทยเราคุ้นเคยกับตัวเลข และมีความปรารถนาใฝ่ฝันนะ อยากจะได้ตัวเลข 2019 ปี 2019 กลับมาใหม่ นั่นคือนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณเกือบ 40 ล้านคน นั่นเป็นวันที่เขามีความรู้สึกว่าวันชื่นคืนสุขของเขาอะ
ครับ
ถ้าจะเทียบแล้วก็เหมือนกับ คนที่คุ้นเคยกับการทานข้าวสัก 3 จานแล้วบอกว่าอิ่ม แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเสียงบ่นที่เรามีชัดๆในวันนั้นคือ over tourism เยอะไป มาแล้วก็แน่นไป คิวยาวไป แล้วก็ รู้สึกว่า เราบริหารจัดการล้นมือ
อืม
มาวันนี้ ตัวเลขไม่ได้หายไปแบบหายเป็น เหลือแค่จานเดียวนะ ไม่ใช่เหลือแค่1 ใน 3 ก็ยังเหลืออยู่ ก็เรียกว่าน่าจะแตะ 30 ล้านได้สบายๆ แต่ว่าคนคุ้นแล้วไง เคยได้ 3 จาน วันนี้รู้สึกชักมันเหลือแค่ 2 จาน ไม่ค่อยอิ่มหรือเปล่า นี่คือสถานการณ์นะ และเมื่อปลายปี 2567 ก่อนที่เราจะสวัสดีปีใหม่กัน Euromonitor ก็รายงานว่าเมื่อเอามหานครของโลกมาเรียงกันแล้วว่ามหานครไหนมีชาวต่างชาติเข้าไปเยือนมากที่สุด แบงคอกอันดับ 1 ครับ
อืม
ทิ้งลอนดอนอันดับ 2 แบบห่างกัน 10 ล้านคนนะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้หายนะนักท่องเที่ยวเราไม่ได้หายแบบเงียบเงาซบเซา เพียงแต่ว่าใช่ เมื่อจำนวนของเขาน้อยลง เราอาจจะรู้สึกได้ว่าแหมคนเคยได้ทาน 3 ชามก๋วยเตี๋ยว3ถ้วยถึงจะอิ่มอ่ะ วันนี้ได้มาแค่
ครับ
วันนี้เพิ่งเริ่มปีไป แต่ก็ผ่านไฮซีซั่นไปแล้วล่ะนะ ได้ไปแค่ถ้วยนิดๆ ก็รู้แล้วล่ะว่าต่อจากนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวหย่อนท้องช้างจะน้อยลงนะ ดังนั้นก็อาจจะตื่นเต้นตกใจสักหน่อย ผมน่ะตกใจเรื่องอื่นครับ
อืม
เรื่องตัวเลขเนี่ยไม่เคยทำให้ผมตกใจเลย ผมอยู่ในช่วงที่ประเทศไทยเคยปิดสนามบินมาแล้ว ปิดสนามบินโชว์ในภาคใต้ 3 สนามบิน ปิดสนามบินทั้งกรุงเทพและดอนเมืองและสุวรรณภูมิ ผมก็อยู่มาแล้ว และผมรู้ว่า ถ้าหากว่าเราบริหารจัดการฟากเราให้ดี คนอยากมาเมืองไทยเยอะมาก ผมก็เลยไปลองดูครับข้อมูลที่ แบงก์ชาติก็ดี สำนักวิจัยของสถาบันการเงินต่างๆก็ดี เขาก็วิ่งเข้าไปเจาะลึกเลยครับ ว่าแล้วมีนักท่องเที่ยวอะไรหายไป แน่นอนอันนี้ที่เป็นข่าวกันมาเยอะแล้วก็คือนักท่องเที่ยวจีนหายไป หายไปเยอะด้วย แต่ถามว่าหายจนกระทั่งหายไปไหม บอกไม่ หายแล้วก็ยังอุตส่าห์เป็นอันดับหนึ่งนะของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทย เขาก็ยังอันดับหนึ่งอยู่ คำถามคือ ถ้าตอนที่เขามา10ล้านคนเราทำให้เขายิ้มไม่ค่อยออก เพราะเรารู้สึกว่าคิวมันยาว เรารู้สึกเขาไปไหนเขาก็รู้สึกว่าแหมวิวมัน พูดง่าย ลงชายหาดก็เหยียบย่ำกันจนกระทั่งเราเองก็ยิ้มไม่ออก เขาเองก็รู้สึกว่ามันแน่นเกินไป วันนี้เหลือ ล้านกว่าคน เราทำให้เขายิ้มออกหรือเปล่า ถ้าเขามา10ล้าน และผมจำได้ว่าเป็นปีที่พวกเขาเนี่ยก็มาจมน้ำเสียชีวิตในประเทศไทยเยอะมาก มาปีนี้ อัตราคนมาน้อยลง อัตราคนที่จมน้ำแล้วก็เสียชีวิตไปในประเทศไทย เราดีขึ้นแค่ไหน หรือวันนู้นไม่มีประเด็นเรื่องลักพาตัว วันนี้มีประเด็นเรื่องลักพาตัว เราจัดการเรื่องนี้ได้เร็วใช่หรือไม่ ในขณะเดียวกันเราดูเฉพาะเรา กับลูกค้าเฉยๆไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าในโลกนี้มีที่ไหนๆให้ลูกค้าของเราเนี่ยเขาไปได้อีกบ้าง ใช่ เราเปิดฟรีวีซ่า ซึ่งไม่ได้แปลว่าผมเห็นด้วยหมดนะ ผมกำลังเห็นว่าเราเปิดอาซ่าไปหน่อยหรือเปล่า แต่ถ้าหากให้ไปดูว่ามีประเทศอะไรบ้างที่ไปเปิดฟรีวีซ่าให้คนถือพาสปอร์ตจีน คำตอบก็คือว่าในปี 2019 เรายังไม่ได้ให้นะ คนจีนเขาสามารถไปโดยไม่ต้องสแตมป์วีซ่าที่ก่อนออกเดินทางเลย ไปได้ 71 ประเทศ พอหลังโควิดในปี 2025 ปีเนี้ยเราให้กับจีนละเข้าฟรีวีซ่า วีซ่า เล่มหนังสือเดินทางจีนไปได้เพิ่มเป็น 83 ประเทศ แปลว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนะ จาก 71 ไปสู่ 83 แต่แปลว่าที่เปิดใหม่ๆขึ้นมานะ10 ประเทศสุดท้ายที่เพิ่งมาเริ่มให้นั้นเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่เขาตื่นเต้นพอสมควร แล้วเขาก็ไป ญี่ปุ่น ก็กลายเป็นที่ใหม่ที่เขานิยมไปมาก ตอนนี้คนจีนนิยมไปญี่ปุ่นมากๆเลย มากที่สุดด้วย เราก็ไปดูครับว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อค่าเงินเยนญี่ปุ่น เมื่อเทียบกับหยวนจีน ค่าเงินเยน ถูกลงมากในสายตาคนจีน เพราะฉะนั้นเขาไปที่นั่นแล้วเขารู้สึกว่า โอ้เขาจ่ายเท่าเดิม แต่เขาได้อะไรมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่ง ผมพักเรื่องจีนไว้นิดนึงนะครับ คุณจิระ
ครับ
มาที่เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวทั่วไป ปีนี้ก็อีกเหมือนกัน
ครับ
พอผ่านเดือนมีนาคมจะเข้าเมษา นับจำนวนนักท่องเที่ยวก็ตกใจกันอีก บอกว่า เอ๊ะจำนวนนักท่องเที่ยวรู้สึกมันไม่บูมเท่าเก่า ผมก็ไปดู อ๋อ เราจะไปบูมได้ไงอ่ะก็ในเมื่อเดือนกุมภาสู่เดือนมีนาเกือบทั้งเดือนนั้นน่ะ เป็นเดือนรอมฎอน อิสลามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน แล้วก็ตะวันออกกลาง เขาก็พยายามที่จะไม่ค่อยเดินทางนะครับ เพราะมันทำให้เขาจะต้องเดือดร้อนกับเรื่อง การจัดการความเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องการถือศีลอด อันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่บางที ผู้วิพากษ์วิจารณ์ก็อาจจะ ตกอกตกใจไปนะ แต่ว่าถ้าเข้าใจว่าอ้าวก็ค่าเงินเยนเขาเป็นอย่างนั้นเอง จะมาบอกว่าเราเลยมาลดค่าเงินบาทเพื่อจะให้คนจีนมาเที่ยวผมว่าก็คงไม่ใช่นะต้องดูหลายเรื่องอันนั้นก็เป็นเรื่องนึงส่วนที่สองคือว่าลูกค้า อิสลามของเราในประมาณเดือนกุมภาสู่มีนาจริงๆเขาก็ไม่พยายามไม่เที่ยวก่อนหน้านั้นแล้วล่ะเพราะเขาต้องเตรียมเรื่องการถือศีลอดของเขาเขาก็เดินทางน้อยลงมาก เพราะฉะนั้นสองก้อนใหญ่เลยนะเพราะว่าอันดับหนึ่งคือจีนที่เข้ามาอันดับสองคือมาเลเซียที่เข้ามานั้นเนี่ย มีเรื่องที่เขาต้องทำ นี่ไม่นับเรื่องว่าโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาแล้วก็ทำให้ผู้คนตกตกใจนะ การเดินทางไม่ได้น้อยลงนะ แต่คนรู้สึกว่า ต้องเตรียมเรื่องประหยัดเอาไว้ละปีนี้ต้องกำเงินสดเอาไว้ในมือ ค่าใช้จ่ายที่เขาเข้ามาใช้ในประเทศไทยเปลี่ยนไปทันทีนี่ขนาดแขกที่มาเยือนเราเป็นประจำนะแล้วมาอยู่ไม่ใช่น้อยนะ เขาไปใช้จ่ายเรื่องของเขาต้องการค่าที่พักเขาจ่ายค่าที่พักแพงขึ้น ไม่ได้แปลว่าเขาไปอัปเกรดนะ แต่ว่าค่าที่พักของเราแพงขึ้นจริง ซึ่งเข้าใจได้นะ ผมคิดว่าในโลกนี้เรื่องค่าที่พักขึ้นเนี่ย ตราบใดที่ไม่ใช่ประเภทฟันหัวแบะนะไม่ใช่ประเภทเห็นเดินเข้ามาแล้วก็ซัดราคาแพงไม่ใช่แต่ต้องเป็นเรื่องว่าเมื่อมีดีมานด์เพิ่ม ราคามันก็เพิ่มได้ จริงๆแล้วค่าห้องพักในโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังโควิดที่มันขึ้นไปแล้วเขาก็ไม่ลดหรอกเขาไม่ลดลงมากหรอก แต่ถ้าหากว่า ราคานี้แล้วแขกไม่ยอมพักเลยกันทั้งหลายไม่พักเลยนะ อันนั้นก็ต้องถือว่าเฮ้ยเรากำลังพูดง่ายฟันหัวแบะหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับ เมื่อไปไล่ดูโรงแรมจำนวนมากเขาก็บอกว่าอันนี้พวกโรงแรมที่จดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างนะอันนั้นก็บอกว่าอัตราการเข้าพักดีพอสมควร นะมันไม่ถึงขนาดเต็มแล้วมันก็ไม่ถึงขนาดเพิ่มแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ได้เงียบเหงาก็แล้วกัน
ครับ
สิ่งที่โรงแรมจะบ่นมากกว่าคือ ลูกจ้างเรา ออกบ่อย คนไม่ค่อยทนอยู่
อืม
ต่างหากนะ แล้วก็ที่เคยบอกว่าไปลงเรือด่วนเจ้าพระยาขึ้นรถไฟฟ้าคนแน่นกว่านี้สมัยก่อนแน่นกว่านี้เอาแล้วตอนนั้นก็บ่นไม่ใช่เหรอ ว่าแน่นขนาดนั้นไม่หวัดไม่ไหวเลยนะแต่ตอนนี้เขาหายไปจริงอยู่ ไม่ได้หายไปโดยออกแบบเราไม่ได้ by design เขาหายไปเพราะเขามีเหตุอื่น
ครับ
เหตุเพราะเขาห่วงเงินในกระเป๋าเขาเที่ยวน้อยลงเขาระมัดระวังมากขึ้นเขากินสตรีทฟู้ดเก่งขึ้นซึ่งเป็นไปตามเป้าหลักที่เราออกแบบไว้นะเราพยายามอยากจะให้เขาไปสตรีทฟู้ดไม่ใช่เหรอเขาก็ไปกินสตรีทฟู้ดไงค่าใช้จ่ายที่เขาใช้ในเรื่องภัตตาคารเนี่ยเบาลงทันที
อ่า อืม
เขาก็ไปสตรีทฟู้ดไงแต่ว่าที่พักที่นอนของเขาเนี่ยเงินไปที่นั่นอันนี้เป็นข้อมูลของแบงก์ชาตินะครับ
ครับแต่หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นสัญญาณเตือนอาจารย์
ส่วน
ในแง่ปริมาณลดลงอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักมีนัยสำคัญขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีเรื่องของคุณภาพด้วยว่าเอ้ยแหล่งท่องเที่ยวเราก็ไม่ได้มีการพัฒนาใหม่ๆหรือว่า
ใช่ อันนี้จริง
พัฒนาที่มีเดิมเนี่ยให้มันมีคุณภาพมากขึ้นผมไปสำรวจไปเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็ตามมีตามเกิดอย่างนี้แล้วกันนะเป็นถ้าเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ใช่อันนี้จริงจริง 100% แล้วเป็นสิ่งที่เราก็ทำน้อยมากจริงๆ
อ่ะ ครับ
เรามีเงื่อนไขในเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยหน่วยงานของรัฐว่าที่ดินชิ้นใดอยู่ในการครอบครองของหน่วยใด
อืม
งบประมาณต้องขอโดยกรมนั้นไม่ใช่กระทรวงท่องเที่ยวไปขอให้
ครับ
เพียงแต่ว่ากระทรวงท่องเที่ยวมีสิทธิ์ในการให้ความเห็นเวลาที่เขาของบนั้น ต่างหาก
อืม
เพราะนั้นถ้าเกิดเขาไม่ขอมา กระทรวงก็ไม่มีสิทธิ์ไปออกไอเดียอะไรใส่เขานะ บอกว่าทำไมเธอไม่ทำขึ้นมาก็ไม่ได้เพราะนั้นเห็นไหมเพราะนั้นวิสัยทัศน์เรื่องนี้เนี่ยมันต้องแก้เชิงโครงสร้าง
ฮะ ครับ
ถ้าปล่อยให้อยู่อย่างนี้ต่อไปนะ สะพานนี้หักสะพานไม้นั้นเสียไปแล้วแล้วเป็นสะพานที่มีเสน่ห์ด้วยไปเดินผ่านทุ่งบัวตองนะ
อ่า ครับ
แล้วมันผุอะไม้มันพังอะ
อ่า
กระทรวงเห็นไหมเห็นมีสิทธิ์ส่งเงินไปช่วยไหมไม่ได้เพราะสำนักงบประมาณบอกว่าเธอไม่ใช่สำนักงบประมาณน้อยของฉัน
ครับ
เธอมีหน้าที่อย่างมากคือตอนที่เขามาของบฉันจะถือว่านี่เป็นงบบูรณาการเขา
ครับ
เขาเห็นเขาถามเธอหรือยังร่วมกันทำโครงการแล้วหรือไม่ถ้าใช่ฉันจะพิจารณาให้เปล่าไม่รู้นะแต่นี่เป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้การพัฒนาด้าน supply side คือด้านพัฒนาทำให้แหล่งท่องเที่ยวของเรามันดูสดชื่นสะอาดสะดวกสะอาดปลอดภัยได้เอกลักษณ์นั้นเนี่ย ขยับแบบไม่เป็นทิศทาง หนึ่งไม่เป็นแผง
อ่า
สอง แล้วแต่หน่วยบางหน่วยเขาอยากจะทำแบบนี้อีกหน่วยหนึ่งเขาอยากจะทำอีกแบบหนึ่งนะ เสร็จแล้ว แบบมาแบบ ตอนได้แบบมาแบบหนึ่งตอนไปสร้างออกมาหน้าตามันไม่เหมือนบางทีสร้างไม่เสร็จเลยนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ทิ้งงานแล้วก็มีอะไรตามสไตล์ของระบบราชการไทยอันนี้เป็นปัญหา
มันแต่มันมีปัญหาอย่างการสื่อสารอาจารย์ฮะ
แล้วก็
กับนักท่องเที่ยวเนี่ยผมว่ามัน
ถูกต้อง
ไม่ได้มีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ตามมีตามเกิดให้เจ้าหน้าที่ให้ ลูกจ้างของภาคเอกชนเนี่ยนะครับเป็นคนสื่อสารกับทางนักท่องเที่ยวซึ่งผมคิดว่าสับสนแน่นอนว่าเอ๊ะอย่างง่ายๆเนี่ยผมไปดูเรื่องการขึ้นเรือที่ท่าเตียนนะถ้าทำใหม่แล้วดีนะกรมเจ้าท่าทำแต่ว่า ก็ไม่ได้มีการบริหารจัดการหรือมีข้อมูลที่มันชัดเจนนอกจากป้ายแผนผังเก่าๆแผนผังเดิมๆที่มีอยู่มันควรจะมีวิดีโอคลิปหรือว่ามีสื่อที่จะทำให้เขาเข้าใจได้ง่ายๆหลากหลายภาษาทำทีเดียวแล้วก็ได้ผลเลยนะ
เห็นด้วย ความสามารถในการสื่อสารของ ภาคราชการไทยมีข้อจำกัดจริงๆคือ
ครับ
กว่าที่จะได้ทำแปลว่างานหน้างานเสร็จไปแล้วถึงจะเริ่มมาทำคลิป
ครับ
ส่วนคลิปนั้นก็จะออกมาแล้วก็จะกลายเป็นหาเจ้าหน้าที่มายืนพูดนะแล้วก็พูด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 ไป
อืม <chuckles>
ภาษาอังกฤษฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
ครับ
หรืออื่นๆนะแล้วก็บางที ดูเป็นการประชาสัมพันธ์มากกว่าการสื่อสารอ่ะ
ครับ
พยายามใส่ตราของตัวเองใหญ่มโหฬารเลยไม่มีใครเขาสนใจหรอกตราคุณมันจะใหญ่แค่ไหนเขามาประเทศไทยเขาไม่ได้มาเที่ยวกรมคุณ
ให้คนรุ่นใหม่ ทำได้ง่ายๆ คนรุ่นใหม่ทำได้ง่ายๆทำเป็นแอปอะไรก็ได้ฮะให้คุยกับนักท่องเที่ยวได้ว่าเออคุณอยู่ตรงจุดนี้นะคุณจะไปจุดนั้นไปยังไงมีทางเลือกยังไงคือให้คำตอบกับเขาได้โดยที่ไม่ต้องใช้คนนะผมคิดว่าเทคโนโลยีมันทำได้ง่าย
ก็บังเอิญไม่ได้ทำอย่างนั้นนะสินะและไอ้งบแบบนี้นะมันก็ไปหนึ่งงบด้านประชาสัมพันธ์นั้นเนี่ย
ๆครับ ครับ
หน่วยงานด้านงบประมาณเขาก็จะไม่ค่อยให้ เขาไม่ค่อยให้เพราะนั้นต้องไปเจียดจ่ายมาจากงบบริหาร
อา อา
ทีนี้พอจ่ายออกมาจากงบบริหารผู้บริหารก็มักจะอยากที่จะให้ตราของกรมเนี่ยมันชัดๆเด่นๆใส่เครื่องแบบของกรมออกมาให้ชัดๆเลยนะ
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ มันไปติดกับรูปแบบอะ ในขณะที่
อา
เราไปต่างประเทศนะเขาใช้การ์ตูนเลย หน้าตาไม่เป็นไรของกรมเลยนะแล้วเป็นการ์ตูนแล้วการ์ตูนตัวนั้นเป็นมาสคอตแล้วมันก็ว่ามันไปเลยนะมันไม่ต้องสนใจเลยว่ามันกำลังพูดกับ
อืม อา
คนชาติไหนอายุเท่าไหร่นั่นเป็นตัวอย่าง
อา อืม
ผมดูต่อไปอีกนะว่าใน ประเด็นด้านความปลอดภัยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีประเด็นเรื่องนี้พอสมควรการแก้เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องการบอกว่าเราปลอดภัยแล้วนะ เพราะถ้าบอกอย่างนั้นก็แปลว่าอ้าวที่ผ่านมาไม่ปลอดภัยและที่บอกว่าเราปลอดภัยแล้วเธอทำยังไง ไอ้เรื่องว่าส่งคนเดินเท้าคนตะเวนต่างๆอันนั้นมันแหม มันเรื่องนึง
แค่เรือข้ามฟากไปวัดอรุณนี้ผมคิดว่าไปดูชูชีพได้เลยฮะว่าครบไม่ครบก็จะเห็นแล้ว
แค่นั้นแหละ ผมว่าต้องเอา ISO ด้านความปลอดภัยมาจับ
ครับ
แล้วเขาจะมีสารพัดเรื่องเมืองปลอดภัยยานพาหนะปลอดภัย ท่าน้ำปลอดภัยท่ารถปลอดภัยคนขับปลอดภัยเส้นทางปลอดภัยพวกนี้มันมี ISO กำกับหมดเลยนะ เราทำได้เท่าไหร่ตั้งใจทำหน่อยดีไหมนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจีนไปไหนอีกอันนี้ก็จะเป็นข่าวที่แบบแหม บาดใจคนไทยจังนะเวลาบอกว่าเขาไปเวียดนาม แล้วไปแซงแล้วนะตอนนี้เขาไปเวียดนามแซงจำนวนที่มาประเทศไทยแล้ว ผมก็ตามไปดู ผมก็บอกว่า ใช่เพราะว่าเวียดนามนั้นเนี่ยเขามีความก้าวหน้าในเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเขาจริง
อ่า
ตรงไหนยังไม่มีบันไดใส่บันไดตรงไหนไม่มีแสงใส่แสงตรงไหน มีอะไรที่ควรจะทำเขาก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนที่ไปก็บอกว่า ในอาเซียนเนี่ยตอนนี้อันนี้สะดวกบินใกล้ด้วยนะแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยบางเมือง
สะดวก
ผู้บริหารเมืองออกแบบเมืองของตัวเตรียมรับนักท่องเที่ยวจีนเป็นหลักเลย
อืม
อันนี้ก็ว่าไปแต่ถามว่าผมก็ลองไปถามดูว่าแล้ว คนจีนไปเที่ยวเวียดนามบ่นไหม บ่น3เรื่องครับ
อ่า
1ในวันแรกๆที่ไปมาตรฐานการให้บริการระดับ สมมติว่า4ดาว
อืม
เขาบอกพาไปรอบหลังๆเนี่ยมันไม่4แล้วนะมันร่วง นี่เป็นตัวอย่างผมไม่ได้กำลังบอกว่า เขาไม่ดีตรงไหนนะแต่เรากำลังบอกว่าเขามีปัญหาคล้ายเรานั่นแหละ
อ่า
เพราะพอเอาเข้าจริงนะพองานเยอะๆลูกจ้าง และเฒ่าแก่ ก็จะเริ่มเอาละโอ้คนเยอะเหนื่อยแล้วก็บางทีก็เห็นคนมาแยะ
อืม
คนนั่นละ ชักไม่ค่อยง้อ
อืม
รอยยิ้มไม่ค่อยมีรีบๆจัดการนะเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สอง ผมถามว่านักท่องเที่ยวจีนบ่นอะไรในเวียดนามอันที่สองเขาบอกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญครับ
อืม
ไม่ใช่เขาไม่มีนะ
อืม อืม
ก็มีอีก
อืม
สามเขาบอกว่า โกงราคาในบางพื้นที่ในบางเรื่อง
อืม
อ่ะฟังดูก็คล้ายๆกันเลยฮะ
ครับ
แปลว่าเขาก็มีปัญหาเราก็มีปัญหาไม่ได้แปลว่าเราเลยสบายๆนะเราต้องจัดการปัญหาของเราอย่าแก้เรื่องนี้ที่อาการ
อืม
เห็นตัวเลขตกไปหาวิธีทำให้มันได้ตัวเลขกลับมาใหม่
อืม
ไปโปะมาจากไหนก็ไม่รู้อาจจะได้ก็ได้แล้วก็คงได้เร็วด้วยนะ แต่คุณต้องอย่าแก้ที่อาการคุณต้องแก้ที่สาเหตุ
อืม
สาเหตุเรื่องท่องเที่ยวของเรานั้นเนี่ยหน้าตาเฉื่อยชามาเนี้ยมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว เอาล่ะในช่วงโควิดอ้างได้ว่ามีโควิดแต่จริงๆแล้วไอ้ปัญหาหลัก ดั้งเดิมเนี่ยก็ยังไม่ได้แก้ สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคุณจิระ ผมนั่งในครม.ผมเห็นเองเลย ใน3รอบนะเวลาที่เราอยากจะแก้เราพบว่าอำนาจที่มีอยู่ที่กระทรวงท่องเที่ยวไม่มี
<chuckles>
คนจะเปิดโรงแรมหรือไม่เขาไม่ต้องมากระทรวงท่องเที่ยวคนจะมีเรือข้ามฟากหรือไม่คนจะมีรถรับส่งนักท่องเที่ยวหรือไม่ไม่ต้องมากระทรวงท่องเที่ยวเขาไปกระทรวงอื่นเพราะอำนาจในการให้ใบอนุญาตในการประกอบการเหล่านั้นอยู่ที่กระทรวงอื่นกรมอื่นทั้งสิ้นนะร่มชายหาด
อืม
การเดินเอา ของที่ระลึกไปเที่ยวกระแทกแขนนักท่องเที่ยวตลอดเวลานะไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ไปกระแทกแขนเขาช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อหน่อยนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าอึดอัดรำคาญและไม่ใช่แค่รำคาญแต่เขากลัวเรื่องความปลอดภัยด้วย
อืม
ถามว่าอำนาจใคร ก็มาอยู่ที่กระทรวงท่องเที่ยวอีกเหมือนกัน แต่ทั้งหมดที่ตอบมาเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังแก้ตัวให้ไม่ใช่นะครับ แต่เรื่องจริงก็คือว่าข้อกฎหมายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เลยว่าในเรื่องการจัดการในพื้นที่ใดการออกแบบป้ายห้ามอะไรทำแล้วให้เป็นของพื้นที่นั้นแปลว่าอบต.เทศบาล
ครับ
ผมก็เลยสงสัยว่าเราจะฝากอนาคตท่องเที่ยว ไว้เฉพาะกับ อบต.เทศบาลจริงๆเหรอ นะแล้วก็พอเป็นเขตอีกอันหนึ่งก็คืออ่ะ พอไปถึงท่าเรือเอาท่าเรือต้องกรมเจ้าท่าจะพัฒนาท่าเรือหรือไม่อยู่ที่กรมเจ้าท่า
อืม รองบ
ไม่ได้มากระทรวงท่องเที่ยวอีกเหมือนกันนะเนี่ยก็เป็นตัวอย่างครับว่า
อืม
แล้วเราบอกว่าโอ้ท่องเที่ยวเป็นเรื่องสำคัญมากเลยเพราะขณะนี้เราหวังพึ่งส่งออกอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วเราต้องหันมาพึ่งท่องเที่ยวกลายเป็นไม้เท้าเหลือข้างเดียวนะแต่เป็นไม้เท้าที่บอกว่ามันเคยหงิกๆงอๆไงก็ให้มันอย่างนั้นแหละ
ครับ
ไม้เท้าก็แตกปลายก็ใช้มันต่อไป ผมคิดว่ามันต้องหยุดแล้วนะไอ้เรื่องการแก้ที่อาการหันมาพูดกันจริงๆเนี่ยกำลังเข้าเนี่ยหน้าฝนกำลังจะมาแล้วนะ
ครับ
จะหย่อนท้องช้างแล้วนะนอกจากกลุ่ม อินเดียเอเชียใต้ตะวันออกกลางเขาอาจจะมาในช่วงนี้นะเพราะเขากำลังจะร้อนจัดนะเขาจะหนีร้อนมา แต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะน้อยกว่าในช่วงหนึ่งของปีนี่เป็นเวลาเลยนะครับ ที่ ไล่จัดการเลยครับตรงไหนมีเหลือบ ตรงไหนมีคอร์รัปชันตรงไหนมีพวก
อืม
คำว่าเหลือบนี่ไม่ใช่มีเฉพาะเหลือบต่างชาตินะเหลือบไทยก็เยอะนะจัดการเลยครับ
อา <chuckles>
และพัฒที่ไหนมีเหลือบที่นั่นมีส่วยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นจัดการซึ่งเรื่องเหล่านี้นะต้องอาศัยจังหวะนี่แหละตึกสตง.ล้มลงมาแล้วมีคนวิพากษ์วิจารณ์มากมายก่ายกองอารมณ์ได้ละอารมณ์สังคมได้ละสื่อเขาอยากจะเล่นด้วยละนะ เพราะฉะนั้นส่วยไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องแบบ หรือส่วยจากอิทธิพล ผมว่าสังคมสนับสนุนให้ไปจัดการ
ครับ
ใช้เวลาจังหวะนี้แหละครับจัดการไอ้เรื่องแบบเนี้ย อะไรที่เป็นคิวที่ไม่เข้าท่าจัดการซะให้มันคิวให้มันเข้าท่า การมีคิวไม่ได้ผิดนะแต่คิวนั้นจะต้องสมเหตุสมผล
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแอบแตะเอาไว้บ้างก็มีคนบ่นมาหลายทีละ หลายพื้นที่เขาก็รู้สึกว่าทำไมมีเลือกปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่า เหมือนกับอย่างเงี้ยผมว่ายกตัวอย่างง่ายสุดนะพวกคนไทยเวลาไปเที่ยวที่ภูเก็ตสมุยจะรู้สึกว่า
อืม
ตังมีจ่ายแต่ว่าผู้ให้บริการรู้สึกบางทีก็มองเราแบบ นะ ก็ไม่อยากบ่นมากแต่นั่นน่ะเป็นอันหนึ่งนะครับว่า เราจะทำทั้งหมดเราต้องไม่ใช่เราอาศัยท่องเที่ยวทั้งในประเทศและท่องเที่ยวระหว่างประเทศ
ครับ
ลูกค้าที่แน่นอนชัวร์สุดคือลูกค้าในประเทศในจีนเวลาเนี้ยเขามีนโยบายนะให้คนของเขา พยายามเที่ยวในประเทศซึ่งคนของเขาก็เชื่อฟังรัฐของเขาเขาก็เที่ยวในประเทศเงินมันก็หมุนเวียนอยู่ในนั้นแต่กระนั้นก็ตามนะความต้องการออกนอกประเทศของคนจีนสำรวจทีไรก็ขึ้นสูงทุกทีนะเขาก็อยากจะไปดูข้างนอก
อืม
เขาก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเขาก็อยากจะเปรียบเทียบแล้วเชื่อไหมพอเขาเปรียบเทียบแล้วเขากลับบ้านไปเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเขาทำได้ดีกว่า
ครับ อืม
นะส่วยไม่มี
อืม
นะส่วยไม่มี มาเฟียไม่โผล่เหลือบไม่ค่อยมา
ครับ สำคัญ
ของบ้านเราเนี่ยมันจัดระเบียบตรงนี้ไม่สำเร็จสักทีนะ เอาละมันแบบผมแบ่งเป็น3เรื่องนะคุณธีระครับ
ครับ
เรื่องที่1ก็คงจะเป็นเรื่องว่าการจัดการกายภาพ อะไรทรุดโทรมทำให้มันดีซะ แล้วเวลาทำแล้วก็อย่าช้าเกินไปทำในฤดูที่คนเขาไม่ค่อยมาเที่ยวแล้วทำให้มันเสร็จทันฤดูที่เขาท่องเที่ยวแล้วทำประทานโทษดูแลเรื่องคอร์รัปชันให้ดีอย่าให้มันเกิดเรื่อง2ซึ่งแน่นอน ก่อสร้างอะไรขึ้นมาต้องทำให้ปลอดภัยนะระหว่างก่อสร้างและหลังใช้งานเริ่มใช้งานต้องก่อปลอดภัย2เหลือบคน ไม่ดีอ่ะไม่ว่าจะมาจากคนวงไหนจัดการจริงๆจังๆทีเถอะ
ครับ
พวกรถรับจ้างที่จอดแช่เลยนะแล้วก็ไล่ทุกคนออก ห้ามมาจอดห้ามมาใกล้ฉันจะรอเรียกนักท่องเที่ยวอยู่ตรงเนี้ย มันเก่งมาจากไหนกันต้องจัดการนะอย่างที่2อย่างที่3เปลี่ยนโจทย์เถอะ โจทย์เรื่องนโยบายประเภท จะเอาจำนวนเท่านี้เท่านี้เป็นเป้าหมายเนี่ย
อืม
ผมว่าเรามาลดเสียง complain กันให้ได้ไหม ปีนี้ให้มีคน complain น้อยลงดีไหม
ครับ
และถ้า complain แล้วจะต้องสามารถจัดการแก้ไขปัญหานั้นได้ภายในประเภท เข้า category ปัญหาง่ายปัญหากลางปัญหายาก ถ้าง่ายต้องเสร็จภายใน3วันใน2วันถ้าเป็นปัญหาระดับกลางต้องเสร็จภายใน1อาทิตย์ถ้าเป็นปัญหายากคุณต้องมีมติในเรื่องนั้นภายใน1เดือน ผมคิดว่าอย่างนี้นะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ฉับพลันทันทีแต่ว่าผมคิดว่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราแข่งขันได้เสน่ห์ไทยไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าความหย่อนยานเยอะเหลือเกินครับ
ครับแต่ว่าอาจารย์ก็บอกเองว่ากระทรวงการท่องเที่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ไม่สามารถมีหน้าที่ โดยตรงในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ต้องอาศัยหลายๆหน่วยงาน
ไม่มี
ซึ่งก็ฝากความหวังไว้ไม่ได้มันต้องมีกลไกอะไรที่จะทำให้มัน มีประสิทธิภาพมากกว่านี้มากว่า เราพูดถึงท่องเที่ยวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ มีคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติแล้วมันควรจะต้องดูแลตรงนี้ได้หรือเปล่า
กลไกที่มีแล้วแต่ไม่ค่อยยอมใช้กัน คือกลไกที่มี
อืม
คณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติ ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนายกเขาไม่มานั่งเองหรอกแต่นายกจะมอบรองนายกมาควรจะมอบดาบมาเลย
อืม
เพราะถ้าให้รัฐมนตรีท่องเที่ยวเขาว่าต่อไปนะรัฐมนตรีท่องเที่ยวสั่งงานข้ามกรมข้ามกระทรวงของตัวเองไม่ได้
อืม
เพราะนั้นเขาถึงมีคณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาตินั่งเป็นหลักให้ แล้วอะไรอยากจะบ่นอยากจะเรียกร้องอยากอะไรรับมาแล้วนะส่งให้กรรมการท่องเที่ยวแห่งชาติประธานเขาเป็นรองนายกที่มีดาบของนายกเพราะดาบของนายกเนี่ยเป็นไปตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินมาตรา 11 ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งย้ายข้าราชการในสังกัดใดก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
อืม ครับ
อันนี้รัฐมนตรีท่องเที่ยวแกข้ามกระทรวงไม่ได้ไงแกก็สลับกับอธิบดีของแกอยู่นั่นน่ะมันก็ได้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเอาคณะกรรมการนั้นทำงานซะแล้วคณะกรรมการนั้น
อืม อืม
ที่มักจะออกมาเป็นซอยย่อยอนุกรรมการก็ทำให้มันออกมาเป็นเรื่องสะดวกสะอาดปลอดภัยได้เอกลักษณ์และยั่งยืนทำห้าชุดนะ แล้วทีนี้5ชุดนี้นะ
ครับ
ช่วยเอาผู้ทรงนะเอาผู้ทรงที่เป็นที่ยอมรับนะไปเป็นประธาน
อืม
แล้วลุยไปเลยฮะทั่วประเทศไทย โดยให้เข้ากับเนื้อหา
อืม
context ของแต่ละวัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วกลับเข้ามานะมาบอกว่ายังไงยังไงมันต้องแก้ยังไงนะ เอากลับเข้าคณะกรรมการประชุมเนี่ยกฎหมายสั่งไว้ให้ประชุมอย่างน้อยปีละ4ครั้งผมไม่เคยเห็นว่าเคยประชุมเกิน2ครั้งแล้วแทบจะไม่ประชุมเลยล่ะประชุมปีละครั้งมั้ง
ไม่ได้ขาด ครับ อืม
นั่นประชุมคณะกรรมการใหญ่นะแต่อนุกรรมการเนี่ยเขาไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยจริงๆแล้วประชุมไปเลยฮะประชุมทุกเดือนประชุมเดือนละ 2หนประชุมให้มันถี่เท่ากับประชุมครม.เลยก็ยังได้นะ
อืม อืม
งบมีค่าบริหารในการบริหารอย่างนี้นะมีแล้วเข้ามาแล้วมาจัดการกับเรื่องแบบนี้นะแล้วอนุกรรมการไปจัดการมาเสร็จถ้าจัดการมาไม่เสร็จอธิบายมาไม่ถูกต้องโละ
เห็นด้วย อืม ครับ ครับ อืม
เริ่มใหม่ ทำให้ถูกต้องอย่างเงี้ยนะ
ครับ
2-3 ปีเห็นหน้าเห็นหลังเลยครับ เสน่ห์ไทยมีฮะ
ครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะแต่ว่าอาจจะจางไปนิดๆแล้วก็มีสนิมมาเกาะต้องเคาะสนิมกันหน่อยนะฮะอาจารย์
แต่อย่าให้เรื่องแบบนี้มาบดบัง เคาะสนิมกันใช่ครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่ ให้แนวทางน่าสนใจในการที่จะ ทำให้เสน่ห์ไทยนะฮะเสน่ห์การท่องเที่ยวไทยเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ยังอยู่คงทนเหมือนเดิมนะฮะไม่มีสนิมเกาะแล้วก็สามารถแก้ปัญหาที่หลายๆคนเป็นห่วงได้วันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ